ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตามกดหัวใจและพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าดูโชคดีที่สุด ฝันเห็นข้าวหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ความสุข ความเจริญเติบโตในชีวิต ข้าวในฝันมักสื่อถึงความมั่งคั่งและผลประโยชน์ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ บ่งถึงการได้รับสิ่งดีๆในอนาคตไม่ว่าเป็นการงานหรือความรัก ไพ่ใบที่1เทวดาปีรากาบ่งบอกถึงการพัฒนาและการเติบโตที่เกิดจากการทำงานหนักความสำเร็จที่กำลังมาถึงจากความพยายามทุ่มเทไป ใบที่2เทวดาปีฉลูไพ่ใบนี้หมายถึงการเตรียมรับความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรืองที่กำลังจะมาถึงการใช้สติปัญญาการวางแผนรอบคอบจะนำไปสู่ความสำเร็จ เลขนำโชคของคุณได้แก่